คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาทำวิธีการขึ้น Challenge ยี่สิบสี่ ไปชั้น ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับใครที่จะไปนะก็สามารถดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับ และก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ รบกวนสละเวลานิดนึงนะ ช่วยกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการเตรียมการก่อนจะขึ้นชั้นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้อาหาร รอบนี้ก็จะแตกต่างกับคลิปที่ผ่านมานะ นั่นก็คือการผสมอาหารนะครับ ตอนนี้จะใช้อาหารเป็นระดับ สิบสอง นะครับ ขอย้ำนะ ไม่ใช่อาหารระดับ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ขึ้นเป็นระดับ สิบสอง นะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบอาหารของท่านให้ดีนะครับ อย่าไปเผลอให้กินอาหาร สิบเอ็ด ผิดนะ เพราะไม่งั้นเลเวลก็จะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็แอดได้รับทราบปัญหานะครับ จากสมาชิกท่านหนึ่งนะที่มาคอมเมนต์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเตรียมอาหารนะ มีแมวบางตัวนะครับ ที่ขนาดเผื่ออาหารไว้หนึ่งชิ้นนะ ก็ไม่พอนะครับ ก็ขึ้นเลเวลไปไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะ แอดก็จะทำคลิปแจ้งเผื่อนะครับ ว่าต้องเผื่ออาหารไว้เพิ่มอีกนะครับ สำรองเผื่อไว้สักสองนะครับ กันพลาดนะ เพราะว่าหลังจากนี้ยิ่งชั้นสูงๆนะครับ อาหารก็จะยิ่งผสมได้ยากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการผสมกว่าจะรวมได้แต่ละก้อนนะ ใช้อาหารระดับห้านะครับ ในการผสมหลายขั้นตอนกว่าจะขึ้นเป็นระดับ สิบสอง ก็ใช้เวลาเยอะนะครับแล้วยิ่งถ้าใครมีหลาย ไอ ดี เนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นิ้วแทบล็อกนะฮะ บอกเลย แอดนี่ประสบปัญหากับตัวเองเลยนะครับ ผสมอาหารนี่ใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะ เอาละครับ ก็มาไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวจะไป test กันเลยนะครับ แมวตัวแรกที่จะมา test นั่นก็คือแมว common นะครับ ชื่อน้องเจไดนะ ก็ตอนนี้น้องเลเวล หกสิบเอ็ด นะครับ แล้วแอดก็เตรียมอาหารระดับ สิบสอง ไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไต่ไปจนถึงชั้น ยี่สิบเก้า ได้ รหัสนี้เป็นรหัส beta นะครับ HCG มี เจ็ด ล้านกว่านะครับ ยังไงก็พอนะเดี๋ยวจะลองให้น้องกินทีละก้อนนะครับ เพื่อความชัวร์นะ เพราะว่าจะได้ทดสอบไปนะครับ ว่าอาหารระดับ สิบสอง จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าอาหารระดับ สิบเอ็ด ไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะฮะ ก้อนที่หนึ่งนะครับ จาก หกสิบ เป็น หกสิบหก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปสู้ดูก่อนนะ ทดสอบก่อนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ผ่านนะอ่ะ สรุปไม่ผ่านนะครับ มาก้อนที่สองนะครับ ไปจาก หกสิบหก เป็น เจ็ดสิบ นะครับ ก็ยังไม่ผ่านนะครับ มา อีกก้อนหนึ่ง เป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ยังไม่ชนะนะค่อนข้างจะเยอะนะรอบนี้นะครับสามก้อนระดับสิบสองยังไม่พอนะครับต่อไปก้อนที่สี่นะ เป็นเจ็ดสิบแปดนะฮะไป อ่าน้องผ่านแล้วนะครับ อ่าสรุปใช้สี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องจะไปถึงชั้นที่ยี่สิบเก้าได้ไหมนะ โอเคน้องผ่านยี่สิบเก้านะครับตอนนี้เข้าชั้นที่สามสิบนะ สู้กับบอสแล้วนะฮะ น่าจะไม่ชนะนะ แต่ถ้าชนะนี่งานเข้านะครับ โอเค น่าจะไม่ชนะนะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว normal นะครับการจะไปชั้น challenge ที่ยี่สิบเก้าได้นะคุณต้อง เลเวล เจ็ดสิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับมา test ในส่วนของตัว rare กันบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ก็น้องไนท์นะครับเลเวลห้าสิบสี่นะ แต่ดูเหมือนน้องจะสู้ชั้นยี่สิบเก้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นความจริงนะครับตัวละคร rare เลเวลห้าสิบสี่นะครับเขาจะไม่ชนะบอสชั้นที่ยี่สิบห้านะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัว rare นะครับ แอดก็จะใช้รหัสจริงในการผ่านชั้นยี่สิบห้าให้ดูนะครับซึ่งตอนนี้แอดเตรียมอาหารระดับสิบสองไว้สี่ก้อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับจะให้กินทั้งหมดสามก้อนก่อนนะครับแล้วจะดูว่าผ่านไหมนะถ้าผ่านเนี่ยน่าจะติดอยู่ชั้นที่ยี่สิบเก้าเหมือนกับ normal นะครับ ก้อนที่หนึ่งครับ เป็นหกสิบ ก้อนที่สอง เป็นหกสิบห้านะครับ แล้วก็ก้อนที่สามครับเป็นเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ สู้ชนะไหม โอเคนะครับ น้องไนท์นะตัวระดับแรนะครับ ก็สู้ชั้นยี่สิบห้าชนะแล้วนะแล้วก็คาดว่าน่าจะไปติดอยู่ชั้นยี่สิบเก้านะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว rare นะสามารถที่จะสู้ได้นะครับ เมื่อเลเวลเจ็ดสิบนะครับน้องก็สามารถที่จะมาถึง challenge ยี่สิบเก้า ได้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสรุปกันนะครับ สรุปการไปชั้นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จะเริ่มต้นที่น้องแมว normal level หกสิบเอ็ด นะครับ เมื่อกินขนมปัง สี่ ชิ้น ก็จะได้เลเวลที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ HCT ของขนมปัง สี่ ก้อนนะครับ ก็คือ สี่หมื่นเก้าร้อยหกสิบ HCG นะครับ ก็ถ้าใครเก็บถึงแล้วก็สามารถที่จะนำมาให้น้องแมวกิน แล้วก็ผ่านได้เลยนะสำหรับน้องเจไดนะครับ แล้วก็ rare จากเลเวล ห้าสิบสี่ กินขนมปัง สาม ก้อน ก็จะได้เลเวล เจ็ดสิบ ถ้ากิน สี่ ก้อนจะได้เลเวล เจ็ดสิบสี่ ก็สามารถที่จะผ่านบอสชั้นที่ ยี่สิบห้า แล้วก็มาถึงชั้นที่ ยี่สิบเก้า ได้ครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับ แมวแต่ละตัวค่าสถานะ skill พลังโจมตีต่างๆ ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งทำให้บางตัวไม่สามารถที่จะผ่านด่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสำรองขนมปังไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้สองก้อนนะ เพราะว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ เผื่อไว้หนึ่งก้อนแล้วก็ยังไม่พอนะ อันนี้คลิปนี้แอดก็จะมาย้ำให้อีกทีนะครับว่าเผื่อไว้สองก้อนระดับ สิบสอง นะ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกม Hero Cat สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ